ท่านอาจารย์บอกว่าดอกบัวบานสามดอกบนหัวคือขั้นฝึกปราณดอกบัวบานสองดอกคือขั้นสร้างฐานดอกบัวบานหนึ่งดอกคือขั้นแก่นลมปราณถ้ามีดอกบัวตูมหนึ่งดอกถึงจะเป็นขั้นเซียนเทพเดินดินอย่างตัวอาจารย์บนหัวก็มีดอกบัวตูมนั่นถึงจะเป็นเซียนเทพ
ทองหนึ่งดอกมีคุณสมบัติเซียนเทพเดินดินบัวทองสองดอกมีคุณสมบัติเซียนนภา บัวทองสามดอกมีคุณสมบัติเซียนทอง ถ้าหากมีบัวทองหกดอก จึงจะมีคุณสมบัติขั้นสวรรค์ชั้นฟ้าแต่ว่ามีน้อยถึงน้อยมาก เรียกได้ว่าหนึ่งในล้านและหากปรากฏดอกบัวเก้าดอก ก็จะ ไปถึงขั้นวิถีสวรรค์ซึ่งขั้นนี้ ตั้งแต่มีแผ่นดิน ก็มีเพียงปฐมบรรพจารย์แห่งเต๋าที่สำเร็จ
แน่นอนว่าถ้าไม่มีบัวทองแม้แต่ดอกเดียวปรากฏเพียงแค่บัวตูมก็ยังถือว่ามีคุณสมบัติเป็นศิษย์นอกสำนักได้ถ้าแม้แต่บัวตูมก็ยังไม่ปรากฏเช่นนั้นก็เป็นได้แค่คนรับใช้กวาดพื้นนอกสำนัก
แค่ปรากฏบัวทองหนึ่งดอก ก็มีคุณสมบัติฝึกบำเพ็ญเซียนเทพเดินดินได้ ได้รับการประทานพรจากปฐมบรรพจารย์สำนัก ชาล้างไขกระดูก ยกระดับขั้นบำเพ็ญ
ดอกบัวเก้าดอกคือวิถีสวรรค์เหรอแต่อาจารย์บอกว่าเก้าดอกเป็นคุณสมบัติฝึกบำเพ็ญที่ต่ำที่สุดนี่ หรือว่าอาจารย์จะพูดผิดแล้วเราเป็นกบในกะ
การทดสอบคุณสมบัติวิถีเซียน เริ่มได้ คนที่จะเข้าสำนักฟ้าอัปสร ขึ้นมาให้หมด
ถึงท่านพ่อจะกำหนดการแต่งงานของเราแล้ว แต่ขอบอกไว้ก่อนนะ แม้ข้าจะไม่ได้อยากให้เจ้าไปถึงบัวทองขั้นหนึ่ง แต่อย่างน้อยก็ต้องให้ไปถึงระดับศิษย์นอกสำนัก ข้าไม่อยากและไม่แต่งกับคนรับใช้แน่
นี่มัน บัวทองหนึ่งดอกเข้าสำนักแบบฝืนๆข้าควรจะไปทดสอบไหมนะฝึกมายี่สิบปีไม่ได้เรื่องคงจะไม่ได้เป็นคนกวาดสำนักจริงๆหรอกมั้ง
เห็นท่าทางประหม่าของเจ้าแล้ว ถ้าไม่กล้า งั้นข้าไปเอง ข้าไม่ได้อยากให้ผู้ชายแกร่งกว่าข้า แต่ก็ต้องไม่ด้อยไปกว่าข้า
<laughs> ลูกสาวข้าคือกายร่างเก้าหยินไม่ใช่บัวทองดอกเดียวง่ายๆแบบนั้นหรอก
ตามกฎของสำนักฟ้าอัปสรบัวทองสามดอกมีคุณสมบัติเป็นเซียนทองแล้วสวาบำเพ็ญอย่างข้าถ้าบัวทองไม่ออกมาสักดอกจะแกร่งกว่านางได้ยังไง เฮ้ยข้าคงไม่มีวาสนาไม่ได้แต่งงานด้วยซะ
บัวทองสามดอกมีคุณสมบัติฝึกบำเพ็ญเซียนทอง หาได้ยากยิ่ง
สมเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์ไท่หยิน มีคุณสมบัติเซียนบำเพ็ญมาตั้งแต่กำเนิด แค่ลงมือเล็กน้อย ก็มาถึงจุดสูงสุด ที่คนนับไม่ถ้วนพยายามแทบตาย น่าเสียดายที่เจ้าบอกไว้ล่วงหน้าว่าในสามปีจะยังไม่เข้าสำนัก
ชนทิชาเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์ไท่หยิน ว่ากันว่าถ้าบำเพ็ญคู่กับร่างศักดิ์สิทธิ์ไท่หยิน พลังบำเพ็ญจะเพิ่มเท่าตัว
ร่างศักดิ์สิทธิ์ไท่หยิน หาได้ยากยิ่ง ถ้าจะเข้าสู่สวรรค์ชั้นฟ้าจุดสูงสุดของวิถีเซียน ชนทิชาคนนี้ใช่เป็นผู้หญิงของคนอื่นไม่ได้
ท่านชนทิชาสูงส่งยิ่งนักแล้วยังเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์ด้วยเป็นพญาหงส์ในหมู่คนผู้ที่จะได้แต่งงานกับท่านชนทิชาจะต้องเป็นผู้ที่โดดเด่นยิ่งกว่าใครข้าวรวุฒิผู้เป็นมังกรในหมู่คน วันนี้ขอแต่งงานกับคุณหนูชนทิชาจากตระกูลเทวาวุธได้โปรดอย่าปฏิเสธข้าเลย
วรวุฒิจะขอข้าแต่งงานเหรอ
ถูกต้องหญิงทรงสง่าราศีบุรุษที่จะเป็นคู่ครองเฟ้นหาทุกทั้งเมืองสันติคนที่คู่ควรกับแม่นางชนทิชาเกรงว่าจะมีแค่ข้า
พูดอะไรไร้สาระ ข้ายกชนทิชาให้อาจารย์เซียนพาคินแล้ววรวุฒิ เจ้าเลิกคิดไปได้เลย
พลังด้านลบของเขาเต็มไปหมดเหมือนพลังตอนหัวหน้าตระกูลเทวาวุธถูกทำร้ายเลย ไม่ว่าเขาจะเกี่ยวข้องหรือไม่แต่เขาต้องไม่ใช่คนดีแน่ชนทิชาจะแต่งงานด้วยไม่ได้ถูกต้องวรวุฒิสินะชนทิชาจะแต่งงานกับข้าแล้วเจ้ามาช้าไป
นี่นะ ปล่อยมือของเจ้านะ ท่านพ่อใช้เราแต่งงานกันแต่ข้าตอบรับตอนไหนว่าจะแต่งกับเจ้า
ชนทิชา ลูกหมายความว่ายังไง หรือว่าเจ้าไม่ฟังคำพ่อแล้วเหรอ
ท่านพ่อวิธีตอบแทนบุญคุณมีตั้งมากทำไมต้องให้ข้าแต่งงานกับเขาด้วยข้าเคยสาบานไว้แล้วว่าชายของชนทิชา ถ้าไม่ฉลาดกว่าข้าก็ต้องแข็งแกร่งกว่าข้าไม่อย่างนั้นเขาจะเอาอะไรมาพิชิตใจข้า
ได้ยินหรือยังชนทิชามีบัวทองสามขั้นคุณสมบัติเซียนทองแล้วเจ้าน่ะ คุณสมบัติเซียนขั้นไหนคุณสมบัติเซียนขั้นไหนกันล่ะ
เรื่อง คุณสมบัติเซียน ข้าไม่รู้แต่อาจารย์บอกว่าข้ามีบัวทองเก้าดอกเป็นผู้บำเพ็ญเซียนระดับต่ำสุด
บังอาจ บัวทองเก้าดอกเป็นขั้นบำเพ็ญสูงสุดขั้นวิถีสวรรค์แต่เจ้ากลับบอกว่าเป็นพลังบำเพ็ญต่ำสุด
นี่เจ้ากำลังหยามหมิ่นพวกเราเหรออย่าหาว่าข้าที่มีพลังบำเพ็ญดอกบัวสามดอกยังสู้เจ้าที่พลังบำเพ็ญต่ำสุดไม่ได้ใช่ไหม
บัวทองเก้าดอกเป็นคุณสมบัติฝึกบำเพ็ญที่ต่ำสุดนี่อาจารย์ไม่น่าจะหลอกข้าสิหรือว่าขั้นเซียนบำเพ็ญของอาจารย์ตรงข้ามกับสิ่งที่ลูกแก้ววิเศษวัดออกมาเออไม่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 ข้าจะบอกว่าพลังข้าต่ำต้อยขืนแต่ลูกแก้ววิเศษแล้วไม่มีบัวทองสักดอก พลังบำเพ็ญของข้า ก็จะสู้ใครในนี้ไม่ได้เลย
ท่านพ่อท่านเห็นหรือยังเขามีร่างศักดิ์สิทธิ์ไท่หยินและยังมีคุณสมบัติเซียนทองถ้าแต่งกับเขาคงได้กลายเป็นตัวตลกของสำนัก
โถ่เอ้ยไม่แต่งกับอาจารย์เซียนภาคินแต่จะไปแต่งกับวรวุฒิเนี่ยนะ เขามันน่าซื่อใจคดเขาขอเจ้าแต่งงานก็เพราะมีแผนการอื่นการแต่งนี้ ข้าไม่เห็นด้วย
ถูกต้องคุณหนูใหญ่ข้าก็มองออกว่าเจ้านี่มีเจตนาไม่ดี
หุบปาก พลังบำเพ็ญปลายแถวไม่มีคุณสมบัติเซียนบำเพ็ญสายตาอย่างเจ้าจะมองอะไรออกผู้นำตระกูลเทวาวุธคุณหนูใหญ่ได้รับการยอมรับมีเซียนทองรับรองแล้วเจ้าล่ะก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งตัดสินใจแทนนางไม่ได้ท่านพ่อเกรงว่าวันนี้ลูกคงต้องฝืนความประสงค์ของท่านข้าชนทิชาจะไม่แต่งกับคนที่ไม่มีอะไรเลยจนกลายเป็นตัวตลกแน่ถ้าหากลูกแก้ววิเศษยอมรับเจ้า ข้าก็จะ ยอมเป็นคู่กับเจ้า
บรรพจารย์สำนักฟ้าอัปสรเคยบอกว่าข้าเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์เก้าอย่างยังไม่เคยตรวจสอบวันนี้ข้าจะทดสอบ
โอ้สิ่งที่บรรพจารย์พูดเป็นเรื่องจริงเด็กคนนี้เป็นร่างศักดิ์สิทธิ์เก้าอย่างทัดเทียมกับร่างแห่งไทหยินเข้าสู่ขั้นเซียนทองได้
คนหนึ่งร่างเก้าหยางอีกคนหนึ่งร่างเก้าหยินถ้าฝึกบำเพ็ญร่วมกันขั้นบำเพ็ญคงเพิ่มขึ้นยังประเมินไม่ได้
ท่านพ่อ ถ้าต้องเชื่อว่าลูกเลือกไม่ผิด แต่งกับเขาชีวิตข้าคงยากจะก้าวหน้าแต่แต่งกับวรวุฒิก็จะสร้างปาฏิหาริย์ขั้นบำเพ็ญวิถีเซียนได้
ท่านอาจารย์เคยบอกว่าถ้าจิตใจไม่ดีงามก็ยากจะกลายเป็นเซียนชนทิชาเจ้าตาบอดแยกขาวกับดำไม่ออกต่อให้เป็นขั้นวิถีสวรรค์
ข้าก็อยากเห็นว่าเราบำเพ็ญร่วมกันจะไปถึงคุณสมบัติเซียนทองไหม
มีบัวทองตั้งหกดอก
บัวทองหกดอก ขั้นสวรรค์ชั้นฟ้าเลยนะ
การบำเพ็ญร่วมเกิดผลขั้นสวรรค์ชั้นฟ้าเชียวเหรอโชคดีของสำนักฟ้าอับสรฟ้าดินร่วมเฉลิมฉลอง
หัวหน้าตระกูลเทวาวุธเห็นแล้วหรือยังคุณหนูใหญ่เลือกวรวุฒิเป็นการจับคู่ที่ถูกต้อง ถ้านางฟังท่าน แล้วไปเลือกขยะที่ไม่มีอะไรเลย ขั้นบำเพ็ญวิถีเซียน คงไม่ก้าวหน้าอีก
เฮ้ยอาจารย์เซียนภาคิน
หืม
ข้าไม่อยากเห็นชนทิชากระโจนลงไปในบ่อเพลิงเลยมีแต่ท่านที่ช่วยนางได้นะ
ข้าเหรอเฮ้ยท่านอย่าพูดเล่นแบบนี้สิเธอข้าขึ้นไปแล้วบัวทองสักดอกก็ไม่ปรากฏล่ะเรื่องนี้ข้าช่วยไม่ได้หรอก
ท่านนี่มัน ไม่สิไม่สิอาจารย์เซียนภาคินถ้าท่านไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไงถ้าเผื่อท่านกับเขาเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์เก้าอย่างเหมือนกันล่ะฮะ ท่านเก่งกว่าเขาอีกนะ
ไม่มีทางเธอข้าเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์เก้าหยางมีพรสวรรค์จริงทำไมอาจารย์ต้องไล่ข้าลงจากเขาล่ะ
มนุษย์ควรรู้จักตนเอง นกกระจอกมิอาจเคียงคู่พญาหงส์เจ้ากับข้าราวฟ้ากับเหว เจ้าไม่คู่ควรกับคุณหนู เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ แต่เจ้าขึ้นมาลองวัดคุณสมบัติดูก็ได้ ไม่แน่ อาจจะพอเป็นคนรับใช้กวาดพื้นได้
เจ้า
ถูกต้องภาคินอย่าว่าข้าไม่ให้โอกาสเจ้า ข้าไม่ได้อยากให้เจ้าเก่งกว่าวรวุฒิแต่ถ้าลูกแก้ววิเศษปรากฏบัวทองสามดอก คุณสมบัติทัดเทียมกับเขาข้าก็อาจจะเปลี่ยนความคิด
ฮึ ข้าเองก็อยากเห็นเจ้าคนที่บอกว่ามีเก้าดอกบัวแต่ดันมีพลังบำเพ็ญปลายแถว จะอยู่ระดับไหน ขึ้นไป ทดสอบซะ
ใช่ ห้ามปฏิเสธ ทดสอบซะ
ถ้าข้าไปแล้วไม่มีบัวทองสักดอกคงได้เอาหน้าท่านอาจารย์มาคลุกฝุ่นแน่
ไม่ว่าเจ้าจะมีคุณสมบัติไหม เจ้าก็ควรจะกล้าออกไปทดสอบสิ แค่ความกล้าจะออกไปก็ยังไม่มี ไม่คู่ควรให้ข้าเหลือบมองด้วยซ้ำ
กล้ากล้ากลัวกลัวน่าอัปยศยิ่งนัก บอกชื่อสำนักของเจ้ามา อาจารย์เจ้าเป็นใคร ไสหัวไปซะ นับจากนี้เจ้าไม่มีคุณสมบัติมาร่วมงานชุมนุมวาสนาเซียนของสำนักฟ้าอัปสร
ช่างมันทดสอบก็ได้จะให้เอาหน้าอาจารย์มาทิ้งตรงนี้แล้วถูกพวกเขาเหยียบไม่ได้ได้ข้าจะทดสอบแต่ขอบอกไว้ก่อนนะไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของข้าไม่เกี่ยวกับอาจารย์ข้าไม่เกี่ยวกับสำนัก